อัลเลลูยา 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 เมื่อพระคริสต์ทรงกลับคืนชีพ นำประทีปส่องทางชีวิต มอบความรักบุญบารมี ดังสายนาทีนิรันดร์ อัลเลลูยา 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 แสงอรุโณทัยสาดฟ้า เสียงนกกาประกาศพราวร้อง ยามข้างเย็นชื่นชมละออง ประชาทั้งพ้องรื่นรม อัลเลลูยา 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 อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารนักบุญยอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสว่า แกะของเราย่อมฟังเสียงของเรา และเรารู้จักแกะเหล่านั้น และแกะเหล่านั้นย่อมตามเราไป เราให้ชีวิตนิรันดรแก่แกะพวกนั้น และมันจะไม่พินาศไปตลอดนิรันดร ไม่มีใครจะมาช่วงชิงเอาพวกแกะเหล่านั้นไปจากมือของเราได้ สิ่งที่พระบิดาของเราประทานให้เรานั้น ใหญ่กว่าทุกสิ่ง และไม่มีใครสามารถช่วงชิงเอาไปจากพระพักตร์ของพระบิดาได้ เรากับพระบิดาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิดเชิญนั่ง
พี่น้อง วัด นักบุญอันตน นาทันนะ วัดนี้ ได้มอบถวาย ให้นักบุญอันตนเป็นองค์อุปถัมภ์ พี่น้องอาจจะรู้จักนักบุญอันตน แห่งปาดัว ในฐานะ เช่นช่วยหาของหาย แต่จริงๆแล้ว นักบุญอันตนนั้น มีประวัติที่น่าสนใจหลายอย่าง พ่ออยากจะ ให้เรา ได้คิดถึงพระเยซูเจ้า เวลาที่พระองค์ เทศสอน พระเยซูเจ้าจะเน้นว่า พระวาจาของพระองค์นั้นให้ชีวิต พระวาจาทรงชีวิต ใครที่ปฏิบัติตาม พระวาจาของพระองค์แล้วก็จะมีชีวิตนิรันดร พระเยซูเจ้าเน้นนักเน้นหนา ฟังพระวาจาของพระองค์และปฏิบัติตาม เหมือนอย่างที่พระเยซูเจ้า พระองค์พูดเวลาที่แม่พระ อยากจะพบพระเยซูเจ้าขณะที่พระเยซูเจ้าเทศสอน และพระเยซูเจ้าบอกว่าใครคือแม่ของเราใครคือพี่น้องของเรา คนที่ปฏิบัติตามคนที่ฟังพระวาจาของพระและปฏิบัติตาม คนนั้นคือแม่ของเราคนนั้นคือพี่น้องของเรา ดังนั้น การเป็น ศิษย์ของพระเยซูเจ้าที่แท้จริง ก็คือเราจะต้องฟังพระวาจาของพระและนำไปปฏิบัติ ทุกวันอาทิตย์ หรือทุกครั้งที่พี่น้องร่วมมิสซา เราได้รับการหล่อเลี้ยงจากพระวาจาของพระ เป็นต้น พระคัมภีร์ที่เราได้ฟังพระวรสาร เวลาที่เราฟังพระคัมภีร์ฟังพระวาจาของพระในมิสซา ก็เป็นพระเป็นเจ้าเองที่กำลังพูดกับเรา นะ และเราก็เปิดใจของเรารับเอาพระวาจา เอามาคิดมาไตร่ตรอง แล้วก็หาข้อปฏิบัติ พระวาจานั้นก็จะเกิดผลในชีวิตของเรา เหมือนกับเมล็ดพืชที่หว่านลงไปในดิน แทนที่จะตกลงในดินที่มีกอหนาม ดินที่มีแต่หิน แต่ถ้าว่าพระวาจานั้นตกลงในดินดีคือใจของเรา แล้วพระวาจานั้นก็เกิดผล สามสิบ หกสิบ ร้อยเท่าบ้าง เพราะฉะนั้นพี่น้องหากว่าเรา ต้องการที่จะซื่อสัตย์และติดตามพระเยซูเจ้า เราจะต้องใส่ใจเรื่องพระวาจา และนำไปปฏิบัติในชีวิต เราคงเคยได้ยิน บางคน ไม่เคยหยิบพระคัมภีร์มาอ่านเลยในชีวิต เป็นคริสตังไม่เคยหยิบพระคัมภีร์มาอ่าน หรือบางคนเป็นคริสตังแต่ไม่เคยมีพระคัมภีร์ในบ้าน หรือบางคน คิดว่ามาวัดคือมารับศีลมหาสนิท เพราะฉะนั้น มาวัดเอาตอนคุณพ่อเทศแล้ว เออตอนก่อนนั้นไม่มา หรือบางคนมาวัด คุยกัน ฟังพระวาจาไม่ฟังคุยกัน เวลาพระสงฆ์เทศก็คุยกัน เพราะคิดว่าพระวาจานั้นไม่สำคัญ สำคัญที่สุดคือรับศีล บางคนมาเอาตอนมิสาเกือบจบแล้ว มาตอนพระสงฆ์กำลังแจกศีลมาสนิท มารับศีลแล้วก็กลับบ้าน เข้าใจผิด เพราะฉะนั้นการเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าไม่ใช่แค่รับศีลมหาสนิท แต่การเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าก็คือ เราต้องมีความรู้สึกนึกคิดเหมือนพระเยซูเจ้า การที่เราจะมีความรู้สึกเหมือนพระเยซูเจ้าคิดเหมือนพระเยซูเจ้า จำเป็นที่เราจะต้องเข้าใจพระวาจาของพระองค์ที่พระองค์สอนเรา และเราก็เอาจิตอารมณ์นั้นแหละ ลงมาคิดไตร่ตรองและปฏิบัติในชีวิต มีครั้งหนึ่ง นักบุญอันตนไปเทศที่เมืองเมืองหนึ่ง คนในเมืองนั้นไม่สนใจ ไม่สนใจนักบุญอันตนเทศ นักบุญอันตนก็รู้สึกมีอารมณ์โกรธ ก็เลยไปที่ริมทะเล แล้วก็เทศให้ปลาฟัง พี่น้องเคยเห็นรูปนักบุญอันตนไหมเทศริมทะเลแล้วมีปลาเยอะแยะ ว่ายมาริมฝั่งแล้วก็เงยหน้าขึ้น เป็นอัศจรรย์อันหนึ่งถ้าพวกเราไปที่วัดนักบุญอันตนโคกมดตะนอย จะมีรูปกระจกสเตนกลาสรูปนี้แหละอยู่ในนั้น นะ นักบุญอันตนเห็นว่าชาวเมืองไม่สนใจพระวาจาของพระ ก็เลยไปเทศให้ปลา ปลาก็แหวกว่ายมาไม่รู้มาจากไหนฟังนักบุญตนเทศ เสร็จแล้วมีคนเห็น มีคนเห็นเหตุการณ์ที่ประหลาดอัศจรรย์ ก็เลยรีบวิ่งไปบอกชาวบ้าน คนในเมืองก็เลยรีบออกมาแล้วมาดูเห็นปลาเต็มฝั่ง และนักบุญอันตนยืนเทศให้ปลาฟัง ตั้งแต่นั้นมาคนในเมืองก็พากันกลับใจ เป็นทุกข์ถึงบาปตีอกตัวเอง ที่ไม่สนใจพระวาจาของพระ แล้วหลายคนก็เริ่มกลับจิตกลับใจ หันมาฟังพระวาจาของพระเจ้า อีกอันหนึ่ง พระศาสนจักร นอกจากเน้นพระวาจาของพระแล้วคือศีลมหาสนิท พี่น้องอย่าลืมว่า พระศาสนจักรสอนว่าพระวาจากับศีลมหาสนิทนี่มีความสำคัญเท่ากันนะ พี่น้องสังเกตก็ได้ในมิสซา เริ่มต้นด้วยภาคพระวาจาเขาเรียกว่าภาควจนะพิธีกรรม และเวลาที่พระสงฆ์อ่านพระวรสาร เราจะโยน กรรมยานให้พระวาจาพระวรสารเหมือนกับโยนกรรมยานให้ศีลมหาสนิทเหมือนกันเลย พระศาสนจักรอยากจะบอกว่าพระวาจาและศีลมหาสนิทมีความสำคัญเท่ากัน เป็นพระเยซูเจ้าเองที่อยู่ในพระวาจา และพระเยซูเจ้าเองที่อยู่ในศีลมหาสนิท ทำไม พระศาสนจักรจึงให้มี การชุมนุมศีลมหาสนิทระดับโลกสี่ปีครั้งหนึ่ง ครั้งที่แล้วจัดที่อเมริกา สี่ปีครั้งหนึ่งเวียนไป เพราะพระศาสนจักรเห็นว่าคนในทุกวันนี้กำลังลืม กำลังลืมพระเยซูเจ้าผู้ประทับในศีลมหาสนิท หลายคนไม่เฝ้าศีล หลายคนมามิสซารับศีลรับพอไปที ไม่ได้คิดว่ารับพระเยซูเจ้า และหลายคนก็ไม่ได้ให้เกียรติศีลมหาสนิทเท่าที่ควร แต่อย่าลืมนะ พระเยซูเจ้าอยู่ในศีลมหาสนิท เหมือนกับในเหตุการณ์ เมื่อพระเยซูเจ้ากลับคืนชีพ พระเยซูเจ้าพระองค์ทำพิธีบิขนมปัง เสร็จแล้วอัครสาวกจึงจำได้ สาวกสองคนที่ไปเอมมาอุส จำพระเยซูเจ้าได้เวลาที่พระองค์บิขนมปัง แล้วพระองค์ก็หายไป พระเยซูเจ้าอยู่ในศีลมหาสนิท ใน พิธีบิขนมปังมิสซา พระศาสนจักร ยังบอกกับเราว่า พระเยซูเจ้ากลับคืนชีพ เราฉลองปัสกาและพระองค์ประทับอยู่ท่ามกลางเรา เป็นต้นไม่ใช่แค่ในชีวิตของเรา เวลาที่เรามีปัญหามีความทุกข์แล้วเราร้องหาพระองค์ เป็นต้นพระองค์ประทับอยู่ในศีลมหาสนิท เวลาที่พี่น้องเดินผ่านวัด คนโบราณคนเก่าคนแก่ จะก้มหัวลง พ่อสังเกตหลายคนปั่นจักรยานผ่านวัด พอถึง ผ่านวัดปุ๊บจะก้มหัวหันหน้ามาที่วัด บางคนขับรถโดยสาร พอผ่านวัดไป ก้มหัวให้ หลายคนนั่งรถโดยสารผู้โดยสารนั่งในรถผ่านวัดเขาก้มหัว เพราะเขารู้ว่าในวัดนั้นมีอะไร พระเยซูเจ้าในศีลมหาสนิท เพราะฉะนั้นพระศาสนจักรจึงจัดให้มีการเคารพศีลมหาสนิทระดับโลก เพื่อบอกกับโลกว่าพระองค์พระเยซูเจ้าอยู่ท่ามกลางเราอยู่ในอยู่ในศีลมหาสนิท ในประวัติของนักบุญอันตนมีเรื่องเช่นเดียวกัน มีคนคนหนึ่งไม่เชื่อว่าพระเยซูเจ้าอยู่ในศีลมหาสนิท แล้วเขาก็เลยท้านักบุญอันตน บอกว่าเอาสิ พระเยซูเจ้าอยู่ในศีลมหาสนิทจริงไหม เดี๋ยวผมจะให้ตัวลาของผมนี่มันอดอาหารสามวันสามคืนไม่ต้องกินอะไร แล้วนักบุญอันตนเอาศีลมหาสนิทออกมา แล้วก็ผมจะเอาอาหารที่มันที่ตัวลาตัวนี้มันชอบกินเอามาวางไว้ ดูซิว่าตัวลาตัวนี้ มันจะไปกินอาหารหรือมันจะไปหาศีลมหาสนิท นักบุญอันตนก็เลยรับการท้า เสร็จแล้วเมื่อผ่านไปสามวัน คนคนนี้ที่เลี้ยงลาไม่ให้มันกินอะไรสามวัน ก็เอาลาตัวนั้นออกมา แล้วก็ตั้งกองอาหารที่มันชอบอยู่ข้างหน้า นักบุญอันตนก็อัญเชิญศีลมหาสนิทออกมาจากวัด และนักบุญอันตนก็ถือศีลมหาสนิทในมือ เสร็จแล้วก็ปล่อยลาตัวนั้นไป ลาตัวนั้นแทนที่มันจะเดินไปหากองอาหาร ที่พี่น้องไปดูก็ได้รูปนี้ที่วัดนักบุญอันตนโคกมดตะนอย จะมีรูปตัวลามันก้มลงให้กับศีลมหาสนิท เพราะฉะนั้นในเหตุการณ์นั้นลาตัวนั้นมันเดินไปหาศีลมหาสนิท แล้วมันก็ก้มลง ทุกคนในเมืองเห็นเหตุการณ์นี้ เพื่อที่จะนักบุญอันตนต้องการสอน สอนว่าพระเยซูเจ้าอยู่ในศีลมหาสนิท เพราะฉะนั้นพี่น้องเวลาเรามามิสานะ เรามามิสาพระเป็นเจ้าเลี้ยงเรา ด้วยพระวาจาและศีลมหาสนิท และเราจะไม่ทิ้งอันใดอันหนึ่ง เราจะไม่ทิ้งพระวาจา รอแต่รับศีลอย่างเดียวไม่ใช่ เวลาเรามามิสาเราต้องเปิดใจ ให้พระวาจานั้นเข้ามาบังเกิดในใจเรา เมื่อพระวาจานั้นบังเกิดในใจเราก็เท่ากับว่าพระเยซูเจ้ามาเกิดในใจเรา คนไหนก็ตามที่รับพระวาจาแล้วเอามาปฏิบัติในชีวิต คนนั้นก็ให้พระเจ้าเกิดในใจของเขา เพราะฉะนั้นในพระคัมภีร์นักบุญยอห์นบอกว่าอะไรพระเจ้าเป็นความรัก ใครที่เจริญชีวิตแห่งความรักคนนั้นก็เกิดจากพระเจ้า ใครที่ปฏิบัติตามพระวาจาพระเจ้าก็มาเกิดในใจเขา นะเพราะฉะนั้นพ่ออยากจะฝากข้อคิดสองเรื่องนี้ให้พี่น้องฟังวันนี้ จากตัวอย่างของนักบุญอันตน เพื่อที่จะเน้นให้เราเห็นความสำคัญของ การดำเนินชีวิตตามพระวาจา และศีลมหาสนิทที่เราจะต้องมีความเชื่อความศรัทธา ขอพระเยซูเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะ ให้เรามารับศีลมหาสนิทด้วยความเชื่อความศรัทธาจริงๆ และให้เราเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าเหมือนแม่พระ คือนำพระวาจาที่เราได้รับฟังแต่ละอาทิตย์เอาไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันให้เกิดผล ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน